สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง เป็นหน่วยงานบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ปฏิบัติงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นผู้นำด้านบริการวิชาการที่มีคุณภาพระดับประเทศ และเป็นองค์กรหลักในการประสานนำองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัย สู่ชุมชน เพื่อสร้างเสริมความเข้มแข็งของชุมชนและสังคม พันธกิจหลักของสำนักส่งเสริม ผลิตงานบริการวิชาการที่มีคุณภาพ และหลากหลายรูปแบบเพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนและสังคม ถ่ายทอดความรู้ งานวิจัย และเทคโนโลยีที่เหมาะสม จากคณะ หน่วยงาน เพื่อบริการวิชาการแก่ชุมชนและสังคม สร้างและพัฒนาเครือข่าย บริการวิชาการ และเครือข่ายชุมชน ให้เข้มแข็งและหลากหลาย พัฒนาสถานีบริการวิชาการชุมชนทั้งสามสถานี ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เข้าถึงชุมชน นอกจากนี้ สำนักส่งเสริมยังกำหนดให้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง โดยการจัดทำต้นไม้แห่งการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้บุคลากรของสำนักได้พัฒนาตน พัฒนางาน ตามเป้าหมายที่วางไว้ ภายใต้วัฒนธรรมองค์กรที่ว่าโปร่งใส ใจบริการ งานสัมฤทธิ์ ผลงานในรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กิจกรรมแก้ปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้
เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้เพื่อสันติภาพ
ข้างนี้ยังเหยียบไม่ได้ ข้างนี้แรกเราแบบยังทำใจไม่ได้ว่าเออคงฝันแน่อะไรเนี่ยค่ะเพราะว่าตอนเกิดเหตุนั้นเราแบบไม่ได้สลบไม่ได้อะไรเราจำความจำได้หมดไงเหตุการณ์เห็นลูกนอนนิ่งอยู่ก็เออเราคงช่วยอยู่ประมาณสักพักนึงไม่มีใครกล้าเข้า
กลัวอาจจะมีระเบิดอีก
อืม
กิจกรรมการให้บริการวิชาการแบบให้เปล่าแก่ผู้ด้อยโอกาส กิจกรรมเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง กิจกรรมฝึกอบรมแบบเก็บค่าลงทะเบียน กิจกรรมการให้บริการวิชาการในลักษณะความร่วมมือกับหน่วยงานอื่น นั่นคือภารกิจที่เราได้ทำเพื่อสนองพระราชดำรัสของพระราชบิดาที่ว่า ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่จะคอยย้ำเตือนให้เราพึงสำนึกในการรัก และการพัฒนางานให้สำเร็จลุล่วงต่อไป